นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.คาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจไทยตลอดปีนี้ว่ามีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นตามการฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวพร้อมเชื่อมั่นทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จะขยายตัวเป็นไปตามเป้าหมายรวมถึงการบริโภคภายในประเทศยังขยายตัวได้ดีมีเพียงปัญหาภาคการส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกและหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขระยะยาวขณะที่การส่งเสริมการลงทุนภายในประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยเติบโตสูงสุดในภูมิภาคส่วนการดำเนินนโยบายรัฐสวัสดิการปัจจุบันยังมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ แปดแสนล้านบาทต่อปีหากจะมีการพิจารณารัฐสวัสดิการแบบถ้วนหน้าต้องพิจารณาควบคู่ไปกับฐานะการเงินการคลังหรือควรเพิ่มรายได้ให้ภาครัฐเช่นการขยายฐานภาษีเพื่อให้คนไทยมีสวัสดิการที่ดีขึ้น
ช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นไปอย่างเรียบร้อย ไม่ได้มีเรื่องที่จะเป็นความรุนแรงอะไรนะครับ มันก็จะทำให้ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนในการลงทุนและก็โดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศเข้ามามีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับที่มีข่าวออกมาว่าอันดับการแข่งขันเราก็ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นในทุกๆตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ economic performance หรือว่าตัว business efficiency ก็ปรับตัวดีขึ้นหมด government efficiency ก็ดีขึ้นมันก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างประเทศแล้วในการที่เขาจะเข้ามาลงทุนในเมืองไทย ก็เลยได้ปัจจัยภายในประเทศนะครับ ที่ถ้าทำให้มันสงบเรียบร้อย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ด้านนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่าภาคเอกชนได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้รอบด้านครบถ้วนมากยิ่งขึ้นโดยเห็นถึงเป้าหมายวิธีการและโอกาสในการร่วมมือผลักดันเศรษฐกิจของชาติให้เติบโตภายในปีนี้ซึ่งมองว่าภาคการท่องเที่ยวในปีนี้มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อความต้องการของสินค้าอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นโดยภาคการท่องเที่ยวได้คาดการณ์ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้านคน
ที่เราได้คุยกันมาตลอดก็คืออันดับแรกเนี่ยปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องก่อนในช่วงสั้นยังไงต้องรีบมาแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของท่องเที่ยวปีนี้เราคาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้านคนเราต้องทำให้ถึงเพราะว่าตัวภาคท่องเที่ยวเนี่ยจะมีผลที่จะกระจายรายได้ไปไกลและกว้างได้กับคนจำนวนมาก
อย่างไรก็ตามภาคเอกชนยังมีความกังวลต่อการเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงการเมืองหลังเลือกตั้งที่ยังไม่แน่นอนและการที่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วแต่ภาคเอกชนพร้อมแลกเปลี่ยนความรู้และเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป นภศรแก้วคำรายงาน